สวัสดีครับผมพังพอนครับ ในวันนี้เรามาอยู่ที่สวนน้ำขนนะครับผม เรามาเยี่ยมครูเอนะเพราะอะไรเพราะตอนนี้ลูกลำไยคริสตัลวงบ่อนะครับ สวนครูเอออกลูกแล้วเดี๋ยวเราไปแล่นะครับว่าลำไยคริสตัลวงบ่อเนี่ย มันออกลูกแล้วมันอยู่บนพลือครับผมตามไปดูกัน อ๋อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับผม
ทำเวลาครูเอวันนี้
นี่ว่าเมื่อลูกลำไยเลย ของปีแรก
ที่ไหนที่ไหน
เกาะว่าตำบลเกาะแต้ว
อ่า อ่า
นี่ ไอ้นี่ตอนนี้ปลูกอยู่ในท่ออะไรตอนนี้
ไอ้ยา หนุ่มมันปานลงเต็มปลูกในโตได้ปลูกได้กูเอ
นะ อ่ะนั่นเลยนะได้ไม่ได้นี่นี่
ในพาผมไปดูสิครับว่ามันปลูกยังไง
นี่ เห็นไหม
โอ้
คือเราทำปลูกใส่ท่อถึงเสร็จแล้วเราจะล่องฝานะ คือแล้วก็ลงดิน
นี่ต้นอายุกี่ปีครับผม
ไอ้นี้3 ปี
3 ปีแล้วท่อนี้ที่เราปลูกนี้ ท่อกี่เมตรครับ
ท่อ80
อ๋อท่อ80 เซน
กว้าง80นะ ถึงเสร็จแล้วทำด้านข้างไว้นิดหนึ่งไว้ใส่ปุ๋ย
โอ้ อ๋อ
แต่ถ้า
นี่คือเราทำไว้ใส่ปุ๋ยทำชีวภาพอะไรแบบนี้ครับนะ
นั่นไง ใช่ แต่ถ้าว่าพื้นที่ใครที่ว่าไม่ลาดพื้นข้างนอกเนี่ยก็สามารถใส่ปุ๋ยไว้ข้างล่างได้เลย แต่นี่ลาดพื้นไปข้างนอก
นี่นะครับเป็นลำไยคริสตัลวงบ่อนะครับผมใครที่ถามมาว่าสามารถปลูกได้ไหมเนี่ยปลูกได้นะครับ
คือ
และออกผลด้วย
ปลูกสไตล์นี้
มีเนื้อ
จัดสวนไปด้วย
มีเนื้อ
จัดสวนไปด้วย
เท่าเลยสวย
อันนี้คือลูกสดๆเลย
เก็บจากต้นเมื่อกี้ช่อนั้นเลย
เก็บจากต้นเลยนะครับผมเอาครับเก็บเลยกับจิ้มไม่ทำไรลาเพียง
เก็บไว้ จิ้ม เนื้อหนา เนื้อหนาเนื้อหนา
ลำไยปีแรกนี่นะ
นี่
ฟินหรอวะ
หอม
หรือมั่งพี่
หอม กรอบกำลังดี หวาน
ป่าไหนก็มาไหนไปดูจิ้มกันนะ
อร่อย
อ๋อไปดู
ไหนไปดูมาเลยดิ
ไหนว่างตักโชว์สิ
เลยที่เลยที่
เบตวานะ
ทั้งหมดกี่ต้นครับกุย
ประมาณ 50ต้นครับ
ในสวนนี้ 50ต้นแล้วที่ออกผลผลิตแล้วนี่กี่ต้นครับ
10ต้นได้
10ต้นแล้วปลูกไว้กี่สีครับผม
2สี
2สีมีสีอะไรบ้างครับ
ม่วงไข่ไก่ กับม่วงยัมโบ้กับเหลือง
อ๋อ
สามชื่อ
ว่ำกันไปว่ำกันไป
คือสองสีกันสามชื่อนะ
อ๋อตามชื่อ ไหนเลยที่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 อ๋อนี่ก็นัดบีแรกนี่นะ
นี่
ถูกต้องแม่เน็บไว้ก่อน ว่ำกันไปดิ เรื่องไปดู
หอมหวาน
เอาไหนกูเอง
นี่
ไอ้ยาผมเรียนจากสวนตัวเองปีแรกนะครับ
ชื่นใจ
มันชื่นใจ
เม็ดสมบูรณ์
หวานจริงเลยนะ น้ำดีนะ
นะ เรื่อกู
หอมละมุนลิ้นเลย
ไอ้ยา บายใจนะ
มาใหญ่แล้วแบบนี้
ไอ้ยา
กี่ปีนี่กี่ปีกี่ปีแล้วกี่ปี
3 ปีครับ
3 ปีครับผม สดสดจากต้นกันเลย ในที่พาไปดูที่ปลูกในวงบ่อนะครับมีกี่ต้นได้
เนี่ย อันนี้ต้น
มีทุกน่ากินแบบนี้
อ๋อนี่ต้นอ๋อนี่ก็ออกผลแล้วใช่ไหมครับผม
นี่หนึ่งต้น
แล้วหมดแล้วนะต้นเล็กไม่
นี่นะครับต้นเล็ก ต้นนี้กี่ปีครับต้นนี้
ต้นนี้2 ปี 8 เดือน
2 ปี 8 เดือน เป็นแล้วนะครับผม
นี่ก็แบบปีวันนี้
เดินไปเลยเดินไปเลย
แต่ต้นนี้ ออก ประมาณนั้นละ
เอา
เนี่ยต้นนี้ก็ออกแล้วกัน
นี
นี่ช่ออยู่ข้างบ่น
โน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 ออกเลยนะครับนะ
แอนช่อใหญ่สักนิดหนึ่ง
อ๋อฟาด
สมบูรณ์
ลงในทอไปแบบนี้
ไอ้นี่พอตอนเพื่อนมา เขาก็ชิมไปหลายลูกอ่ะ
อ๋อนี่เปื่อนเล่มมาเลย
ครับเล่มแล้วนี่ยังถูกเล่ม
เปื่อนเล่มเลยเปื่อนเล่มไหนลองเล่มลาดิไปดู
จริงเหรอ
ได้ เล่มลาวแล้วน้อยลามหรือ
ผมนี่เล็มมันก่อน
อะไร นี่
วาม
ใครมาก็เล่มมา
ผมนี่เล็มแล้วตอนนี้
ยอดสวยเนื้อสวย
เนี่ยนะ
ไอ้จ้า
เท่าเลยดูสี
ไอ้จ้าเลยล่ะ
ผ่าน
นี่แหละครับลูกหวานของแต่ละพี่น้องเอ้ย
นี่สีนะ
นี่ ลูกใหญ่
บับก็บอย
แต่ว่าปีนี้ปีแรกลูกใหญ่ไม่ใช่เล่นนะ
แต่ได้นี่นะ
อีไม่กดตาชิมมั้งดิ
ไปเดินไปนู่นก่อนเดินไปแล้วแต่วงบอก่อนว่ายักษ์ได้ว่า คำถามมีมาลุยคนนี่เขาอยากปลูกประดับหน้าบ้านแล้วนี่
เป็นร่มเงาได้สบายเลย
อ๋อนี่ก็เป็นโลกเล่นะครับหน้า
นี่ต้นแรก
อ๋อต้นแรกที่ปลูกในวงบ่อ
ไม่ปลูกในล้อยางนี่
อ๋อนี่อันนี้นี่ปลูกในล้อยางนะครับปลูกในล้อยาง
61 61
บี61 4 ปี
นี่ที่ผมในวงบ่อนี่
ไหนอ่ะ
มีปลูกในวงบ่อนะครับ โอ้เดี๋ยว
62
ผสมดินยังไงครับผม
ก็ ดินแกบขี้งัว 1 1
อ๋ออัตราส่วน1 ต่อ 1ใช่ไหมครับ อ๋อ พอหัน อ๋อนี่ก็วงบ่อเหมือนกัน
ให้วงบ่อเหมือนกัน ชุดนี้62
3 ปี นี่วันที่ปลูกกันนะปลูกในวงบ่อ ไอ้แควกแควกได้ได้ยังมังกันได้ข้างใน คาบอะไรยังมัง
หัวมาหัวเนี่ย
ยังมังกับคาบอะไรได้เลยตรง
นี่พอตอนเราตัดหญ้าเสร็จแล้วก็เอา
เดี๋ยวจ่ายมีดไอ้เนาะ
มด
กิน
เนี่ยดินรุ่น ร่วนดี
คุมไว้นะความชื้นรักษาความชื้นนะ
คุมความชื้นคุมความชื้น แล้วนี่ที่มีผลผลิตแล้วสีอื่นออกผลหรือยังครับ
มีสีม่วงไข่ไก่อยู่ต้นนะ
ตามไปดูตัดได้เลยไหม
ตัดได้เลย
ตามไปดู
ตามไปชิม
ตามไปชิม นี่นะครับเราตามมาเลย ลูกสีม่วง
เออมาจำบอกว่าหนีมั้งว่า
โอ้ตุบๆนู่นนะ
เยอะ
นี่นะครับต้นสีม่วงนะ หนูโลกอยู่บนยอดเลยไม่ก็มา
ขึ้นเลยนะแล้วก็ตัดอ่ะ
ตอนนี้อายุกี่ปีกล้วย
พวกนี้ก็3 ปีกันนะ
เดี๋ยวนะครับอันนี้ปลูกในล้อยาง
พูดเยอะอย่างนี้นะ
อ่านั่นรู้แล้วลูกเอง หมอนุอนุการลูก
ไหน
ปลูกในล้อยางครับปลูกในล้อยาง
วันนี้จำได้ตอนนี้ปลูก
อันนี้
กองดินดังกลางๆมันก็แกวก
เริ่มมันเรียนเลย
อ๋อต้องขึ้นต้นวันนี้
อันนี้เริ่มมันเรียนเลยเออ เองเดี๋ยวเลย
แห้งได้เลยวะ
เอาเม็ดอย่างเดียว
เม็ดได้
นี่สีม่วงนะครับนะสีม่วง
เข็มนี้กว่านี่นะ
อ๋อคือตัดยาวเลยใช่ไหม
ตัดโดนเลย
อันนี้คือเป็นการแต่งกิ่งไปในตัวนะครับผม ตัดกิ่งยาวเลย เพื่อที่จะปีหน้าก็จะได้แตกเป็นทรงพุ่ม
ตัดแต่งทรงไปในตัว
เนี่ยไปดื้อข้างบนแรง
ระวังนะเดี๋ยว
ล่มล่มล่ม
ไม่ตึ้งไม่โตกันดีไม่โตกัน
ต้นนี้กันต้นนี้นะ
สมบูรณ์ตอนนี้
อันนี้มันอยู่ริมน้ำกันเลย
ต้นสมบูรณ์
มันอยู่ริมน้ำพอดีกัน
พกแล้วพกแล้ว
พกเล่พกเล่
ไปเร็วไปต่างไหน
พกเล่พกเล่
แล้วพี่โตแล้ว
พี่โตพี่โตเอ้ย ไม่รับลูกพี่
เราจะขวาเรานะ
โอ้ย
ไกลกันไกลนะกันไกล
ก็อยู่ที่ผม
ไอ้ยาลากะ นี่ลูกปีแรกนะครับลูกปีแรก
อันนี้ทุกหมากแรงได้
นี่อันนี้อันจะเรียนนี่หนาวเลย ไปเยอะ
เนี่ยทุกหมากแรงกัน
ออกมาไม่พื้ได้ ฝั่งนู้นไงทุกไม่พลอมาได้ไงวะ
นี่ลูกปีแรกนะครับลูกปีแรก
ได้อยู่
นี่นะครับคือการตัดแต่งกิ่ง ปีแรกนะครับผลผลิตปีแรกสีม่วง สวนน้ำขน
ดูอย่ารั่วมัน รวมแล้วตัวนิดเดียว
ไม่นี่
หวานกว่า
นี่เหลือง เอาเหลืองมานี่กัน
หอมกว่า แบบเปียกกว่านิดนึง แต่เนื้อโอเค
กิโลเกี้ยวเลย
เอาเลยที่พี่ตัว วับก็ตี เฮ้ยังไงผมมั่ง ไอ้ดำไอ้ดำเนี่ย
<laughs> เดี๋ยวพอกันเดี๋ยวพอกัน
กิน มาดึกลอง ตายเองกันมันนี่ เดี๋ยวก็จิ้มเป็นตั้งการที่พี่น้องนะ
นี่จะไม่ได้ตัวอย่างก่อน หวานจิ้มมั้งอ่ะ
หวานเลยนะ หวานตุ๊บเลย
หวานหอม
หวานหอม
แล้วก็ลองเลย หวานไปเลย
นี่ติดตั้งกันตรงนี้
ก็ปลูกพร้อมกัน
ไม่
อ๋อปลูกพร้อมกันเหรอ
ใจมันไม่เป็นที่
อ๋อนี่คือ
ที่อะไร
ไม่ค่อยชัดนะ
อันนี้คือพันเดียวกันเหรอ
ปันเดียวอ่ะ
อ๋อกับที่สวนยาตาก้านะ
ปันเดียว
ไอ้ยะหวานตุ๊บเลย
ถือเล่นกันต้องไหมใหญ่
มองไป
ถือเล่นเลย
ไม่เอียด อันนี้เคยเอียด
ดิ
เคยเอียดตีมันปลาปลาย
โอ้นี่ปลายกิ่งนี่ปลายกิ่งนะ
เคยเอียด
ไอ้ยะบัมกา อ๋อคือนี่ที่แบ่งกันนั่นเนี่ย
ครับเนี่ยที่แบ่งต้นกัน
ปีแรกมันไม่เคยเข้มนะ
หวานนัด
ไอ้นี่หวานหอมว่ะ
หวานหอม
โอ้ว่าที่เกี้ยวติดนะ
เอามา กลิ่นมันหอม นี่คือเป็นการทดลองบทพิสูจน์ การปลูกลำไยคริสตัลในวงบ่อสวนน้ำขน
เขียวสีเขียวสุกไม่ดีสิ
อันนั้นคือผลสีม่วงที่ยังสุกไม่ดี
ปีแรก
นี่ยังไม่
ไม่สุกนั่นเรื่องคนมันนั่น
มันไม่ตาผมแต่หยดไม่กันมา
นั่นนี่ คือก็
เอานะครับได้เวลาอันเป็นมงคลเรือกแล้วนะ ได้เวลาชิมลำไยคริสตัลสวนน้ำขนนะครับเป็นสวนเด็บโลกในวงบอนะในกลุ่มเล่นลงนั้นก็คือของครูเอนะครับผม นี่เรามาชิมได้นี่สีม่วงนะเป็นปีเรครับผม
อันนี้เป็นกองดินอะไร
เรื่อยแปลกกองหินข้างๆตัว
เป็นแปลกปลูกอ่ะ
ซึ่งไม่ได้ตั้งใจพวกนี้โก้ตอนตัว
ไอ้ยาหวาน หอม หวานหอมนุ่มๆบอกได้คำเดียวว่าอร่อย เอาครับพี่คุยแปลงข้างหลังนี่ระยะห่างเท่าไหร่ครับผม
พอดีมีที่เหลือไว้ปลูก4 เมตรคูณ 7
อ๋อแล้วปลูกได้อายุกี่ปีแล้วครับ
ไอ้นี้ปลูกได้1 ปีแล้วครับ
อ๋อ1 ปีครับผมโอ้ต้นใหญ่อยู่นะครับนะ นี่นะครับ นี่คือที่ปลูกเพิ่มใช่ไหมครับผม
ไอ้นี้ คือตรงนี้มันเป็นดินบ่อถึงเสร็จแล้วมันได้ต้นขนาดนี้
อ๋อ
ไอ้นี้ถ้าว่าเป็นดินควรเลยดินนั้นเป็นดินควรนั่นนะคือเขาจะต้นใหญ่กว่านี้อีก ไอ้นี้เราต้องทำใจว่าเราดินบ่อ
แต่ว่ามันก็ขึ้นนะ
มันก็ขึ้น
มันก็ขึ้น คืออยู่ที่การดูแลนะครับผม
ใช้ได้เหมือนกันก็บางต้นก็ใหญ่
โอ้บางต้นก็โตนะครับ นี่คือเพิ่งลงปลูกนะครับผม
ลงปลูกได้1 ปี
แต่ก็นี่เริ่มจะตัดยอดได้แล้วใช่ไหมครับคุณ
นี่ตอนนี้เริ่มแล้ว
อ๋อนี่คือตัดยอดได้แล้ว
ไอ้ต้นนี้ผมว่าก็ตัดสัก สิ้นปี คือน่าจะพอดีเลย
ตัดสูงเท่าไหร่ของกูเวลาตัด
ส่วนมากผมจะตัดประมาณ1.50 เมตร 60 อะไร
ทรงมันจะได้สวยๆนะ
แต่ว่าการเราไว้ยอดก่อนตัดแล้วเราต้องไว้สูงก่อนถึงเสร็จแล้วเรามาตัดเทียมนี้ คือเราไว้ต้นก็สมบูรณ์ก่อนนะเราค่อยตัด
ใช่ นี่คิดว่าประมาณสักปีกว่าก็น่าจะออกผลเลยครับนะ
ใช่
นี่นะครับ สวนน้ำขนนะครับผมลำไยคริสตัล
ไอ้นกก็ม่วงไข่ไก่
อ๋อต้นที่
ใช่
แผ่ๆอยู่นั่นน่ะ
ไอ้ตรงนี้ ดูแนวโน้มว่าหน้ารอบหน้าน่าจะออกมั่ง
อ๋อนั่นคือเราทำเป็นท่อบล็อกไว้
บอกไว้
นี่นะครับเป็นบล็อกไว้เลยอ๋อนั้นต้นนั้นน่าจะออกแล้ว ต้น
เนี่ยรอลุ้นรอบนี้
นี่นะครับ นี่คือลำไยคริสตัลวงบ่อสวนน้ำขน เอาละครับนี่ก็สำหรับสวนน้ำขนนะครับ ลำไยคริสตัลวงบ่อนะครับก็ออกผลได้นะใช้เวลาแค่3 ปีนะครับก็ฝากนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาเรามีคลิปใหม่ๆนะครับนะแล้วก็ฝากเพจกับเพจ กลุ่มเกษตรหนุกหนานครับผมวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับผม